สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับ Random นะคะ ที่ยังไม่มีหัวข้อ มาดูว่าไพ่กำลังบอกหรือว่าสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะชดเชยให้สำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็นสมาชิกก็จะได้ชมก่อนใครนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เดือนนี้ออกคลิปช้าไปหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดหัวข้อก่อนเนาะว่า คุณได้หัวข้ออะไรนะคะ เราต้องมีหัวข้อก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะคนป่วยเยอะเนาะ หัวข้อนะคะ ไพ่กำลังสื่อสารเรื่องอะไรถึงคุณก่อน ขอแค่สามใบ จับมือ ข้อตกลงหุ้นส่วนเนื้อคู่สัญญานะคะ สิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปเกี่ยวข้อง เดี๋ยวจะบอก timing ทีหลังนะคะ โอ้ย Amazing นะคะกำลังจะได้ของขวัญนะคุณ การให้แล้วก็การรับ การแลกเปลี่ยนด้วยใจบางอย่างจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ โอ้ยสวยมากเลยไพ่ชอบมาก ของขวัญ มิตรภาพนะคะ หลายคนจะได้เจอเพื่อนใหม่นะ หรือว่าได้ได้พบได้เจอบุคคลนะคะ ใหม่ๆนะคะ ได้พบปะ เป็นช่วงที่แบบ อาอาจจะเป็นช่วง vacation ช่วงเบรก ช่วงคุณพักผ่อนนะคะ ก็ได้นะ แล้วก็การการนำพามาซึ่งแบบผู้คนใหม่ๆในชีวิตคุณนะ มันทำให้คุณเกิดความคิดใหม่ๆ เกิดไอเดียบางอย่างด้วยนะ ขอโทษทีนะ วันนี้หมอโบเปลี่ยนไมโครโฟน ไม่รู้ว่าชัดเจนหรือเปล่านะคะ มันยังมีเสียงแบบเสียงไมค์แตก หรือว่าเสียงแบบลมหายใจแบบ อ่า อะไรนะ ที่มันนั่นเกินไปหรือเปล่านะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ขอบคุณมากมายค่ะ โอเค เราได้หัวข้อแล้ว หัวข้อเรางดงามมาก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวจะบอกนะคะ ว่าไพ่กำลังสื่ออะไรถึงคุณในช่วงระยะเวลาไหนก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเรารู้ keyword แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ deck นี้ให้ ดีจังเลยอ่ะ จะได้ของขวัญนะคะ หุ้นส่วนสัญญาสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ชมก่อนใครในโลกใบนี้ <laughs> มีไม่กี่ท่านนะ ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะ สมาชิกในนี้นะคะ มาดูสิคะ ความพิเศษที่คุณเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ว้าว The World ขึ้นมาเลยค่ะ Energy งามนะ อย่างนี้เนาะ The World ขึ้นมาเลย หลายคนกำลังจะเดินทางหรือเปล่านี่ มีการเดินทางนะคะ หลายคนกำลังจะเดินทาง หลายคนกำลังเริ่มโปรเจกต์ เริ่มโครงการบางอย่างนะคะ เข้าสู่แบบ โลกใบใหม่จริงๆนะ The High Priestess ขึ้นมา The Tower ไพ่ส่วนใหญ่คนที่มาเจอ คลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวแบบ ชาว Star Seed ซะส่วนใหญ่เนาะ อืม whatever นะคะ โอเค เหมือนสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นขึ้นกับคุณได้ไม่นานเนี่ย มันคือความฉับพลัน เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิด ไม่ทันตั้งตัวเลย สถานการณ์หรือผู้คนก็ได้นะ ถ้ายังไม่เกิดน่าจะประมาณอีกเจ็ดวัน แต่ไม่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรืออันตราย บอกให้รู้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะบอกคืออะไร มันเป็นแบบสัญญาณบางอย่างด้วยนะ เอาล่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้ เอ่อ พลังงานของคนที่เจอคลิปนี้ก็จะเป็นแบบคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วเป็นคนที่มากับความลับของจักรวาล เป็นคนที่สามารถแบบเขาเรียกว่า เอ่อ เชื่อมกับ energy ของแรงดึงดูด หรือว่า connect กับจักรวาลได้อย่างดีมากเลยค่ะ คือหลายคนไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ที่เข้าไปสู่ในเรื่องของการเรียนรู้ ทฤษฎีศาสตร์ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยา กฎของแรงดึงดูด หรือ การฮีลลิ่ง การศึกษาซะส่วนใหญ่อะเนาะ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้มาเพื่อทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น วัตถุประสงค์ของคุณน่ะนะ แล้วก็เหมือนมาเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยว่าเป็น The Tower นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ทำแค่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง คุณจะ คุณจะเป็นคนที่มีความคิดนะคะ ที่แบบผุดขึ้นอยู่เสมอ มีความเป็นไอเดียครีเอทีฟสูงนะคะ อืม แล้วเป็นคนที่จุดเด่นของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่แบบสื่อสารเก่ง นะคะ แล้วก็จัดการปัญหาได้เก่ง เออ inner ของเรา แล้วบางคนที่มี wisdom นะคะ ก็คือภายในของคุณ เหมือนครูบาอาจารย์นำทางหรือ higher self ของคุณเนี่ย มีการเรียนรู้มาแล้วหลายภพหลายชาติก็ว่าได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาววันจันทร์วันเสาร์ วันอังคาร หรือคนที่เกิดใน ธาตุไฟธาตุน้ำ แต่เด่นชัดจะเป็นชาว พิจิก เอ้ย ชาวเมษ <laughs> ชาวเมษ ชาวกรกฎ ชาวพิจิก ชาวมังกร อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะมาดูไฮไลท์ของคุณก่อนนะคะ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ หัวข้อของคุณก็คือว่าคุณไพ่ positive หมดเลยสามใบนี้ คุณกำลังเข้าสู่แบบว่าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอาใบแรกก่อน สัญญาเอกสารกฎหมายหุ้นส่วนคู่ครองอะไรเงี้ย จะถอดทีละห้าใบก่อนนะคะ อืม อันดับแรกเลย คำว่าจับมือเนี่ยมันคืออะไรขอห้าใบ การจับมือหุ้นส่วนนะคะ หรือข้อตกลงสัญญาต่างๆนานา โอเค อันนี้จะดีมากในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ การหาข้อมูลหรือว่าการจัดการในเรื่องของหุ้นส่วน หรือว่าคุณกำลังแบบเกี่ยวข้องกับดีเทลบางอย่างสืบข้อมูล การเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หุ้นส่วนน่าจะเป็นแบบว่าในเรื่องของความรักแหละ เซอร์ไพรส์ สองสอง ห้าห้า โอเค อันแรกก่อน มันขึ้นคำว่าสัญญา สัญญาหุ้นส่วนน่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะไปเกี่ยวข้อง ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังจะร่วมทำธุรกิจอะไรบางอย่าง เหมือนตอนนี้คุณหาข้อมูลอยู่นะคะ คุณหาข้อมูลคุณกำลังจะแบบว่าดีลกับแบบ การเงินนะคะ แต่มันมีห้าเหรียญ ห้าเหรียญไม่ใช่ความผิดพลาดที่คุณกำลังจะเจอ แต่มันความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นแล้วมาในอดีต นะคะ มันอาจจะส่งผลให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวลใจ บางเรื่อง หรือว่าคุณรู้สึกว่ามียังมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เป็นแบบ เนื้อคู่คุณก็ได้นะ หรือเกี่ยวกับคนรักก็ได้นะคะ หลายคนจะได้รับการ support ที่ดีมาก จะมีเซอร์ไพรส์ที่ดีมาก หรือจะได้แบบทำธุรกิจเกี่ยวกับความรัก หรือไม่ใช่ทำธุรกิจที่แบบ คู่รักอะ่ะ เออ ก็ได้นะคะ อืม แต่ถ้าคุณโสดเป็น timing ที่คุณจะเจอ คำว่าเนื้อคู่ได้ นะคะ แต่ timing เนี้ยมันเกิดขึ้นแบบ สองสอง มันเกิดขึ้นแบบ ก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ เขาไม่ได้ระบุเวลานะคะ แต่มันขึ้นตัวนี้มาแสดงว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะรู้ตัว ก่อนที่คุณจะพร้อมด้วยซ้ำ ดังนั้นมันไม่สามารถระบุได้นะคะ อ่า ถ้าลึกไปอีกก็น่าจะเป็นในช่วงของ เดี๋ยวนะ ตอนไหน เอาเป็นว่าหมอโบจะไม่ได้เจาะจงถึงอายุ เอาเป็นว่า มันจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะรู้ตัว แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยนานเกินรอนะคะ เป็นช่วง timing นี้แหละ สามถึงหก เดือน คุณอาจจะเจอ someone หรือเจอใครสักคน หรือว่าถ้าคุณกำลังจะทำธุรกิจอยู่นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณได้แบบ ได้แบบ ศึกษาข้อมูลนั้น แล้วคุณก็แบบว่าเกี่ยวข้องกับการจัดการ หมอบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำถ้าเป็นธุรกิจนะคะ หรือการลงทุนอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่คุณจะแบบว่าโฟกัสในเรื่องของ information การหาข้อมูลหน่อยนะคะ เพราะว่ากันความผิดพลาดในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ชัดเจนมากเลยว่า มันจะมีเซอร์ไพรส์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักของคุณนะ คนที่แบบว่าจะเข้ามานี่จะมา support ในลักษณะของแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่จิตใจ แต่จะ support ในเรื่องของการงานหรือว่าความมั่นคงทางด้านชีวิตของเราด้วย นะคะ จะเป็นคู่ที่มีความเกื้อหนุนกันนะ เพราะว่าดินกับน้ำมันสัมพันธ์กันเห็นไหม ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นธาตุดินหรือว่าธาตุน้ำ แต่ในหน้าไพ่มันขึ้นว่าเฮ้ยดินกับน้ำมันมีความ match กันนะคะ เหมือนดินน่ะคุณปลูกอะไร นะคะ แต่ถ้าคุณมีน้ำมารดมันก็แบบมีความเกื้อกัน มีความแบบ support กันใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าคุณจะเจอคู่ที่เหมาะสม แล้วเป็นเจอครั้งแรกรักแรกพบ แต่ถ้าคุณเจอแล้ว คุณกำลังจะแต่งงานหรือว่ามีการแบบเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะคะ วิเลิศ นะคะ เอ่อ มาดู สิ่งที่สองของขวัญที่คุณจะได้นะคะ มันคืออะไร แล้ว timing ตอนไหน ของขวัญที่คุณจะได้นะคะ เหมือนจะได้ของขวัญ การให้และก็การรับเกิดขึ้น หรือว่าการแลกเปลี่ยน ด้วยใจบางอย่าง นะคะ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ หรือว่าบางคนก็เพิ่งซื้ออะไรบางอย่างให้แฟนให้คนรักก็มี นะคะ มันเป็นการให้โดยไม่ได้หวังอะไร โอ้โห เงิน บางคนก็แบบว่าจะเกี่ยวข้องกับเงินก้อนก้อนใหญ่ หรือว่ามีเซอร์ไพรส์ อาจจะถูกขอแต่งงานก็ได้นะ <laughs> หรือแบบ ของขวัญชิ้นโตเลยล่ะคุณ ถ้าเป็นหนึ่งเหรียญนะ อืม เป็นอะไรที่แบบว่าชิ้นใหญ่มาก ทุ่มเทมาก อาจจะปลดหนี้ได้บางคนนะคะ ปลดหนี้ได้หรือรวมไปถึงแบบเป็น ถ้ามีคนเอามาให้เราของขวัญนี้ชิ้นนี้เขาตั้งใจอย่างมากๆ เขาทุ่มเทอย่างมากๆเพื่อคุณเลยนะ เออ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด หรือไม่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับมีคนเอามาให้ คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณทุ่มเทลงทุนลงแรงคุณโฟกัสมันนะคะ ถึงจะมีความไม่มั่นใจก็ตามนะคะ แต่การที่คุณจะเลือก บางคนเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างทำธุรกิจการค้าหรือการลงทุน หรือบางคนได้ได้ทำบางอย่างไปแล้ว เป็นช่วงที่คุณจะได้ผลลัพธ์จากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่แบบมันจะปลดล็อกคุณ เป็นสิ่งที่แบบมันคุ้มค่าที่คุณรอคอย อืม สิบดาบ หลายคนนะคะ ในช่วงเวลานี้ต้องระวังในเรื่องของการถูกทำอะไรลับหลังจะรู้ คุณจะรู้ความจริงว่าใครทำอะไรลับหลังคุณ ให้ด้วยใจหรือไม่ให้ด้วยใจ แต่ไม่ต้องเสียดายนะคะ การที่เราให้อะไร การให้แล้วก็การรับมันเกิดขึ้น เรียนรู้ที่จะให้แล้วก็เรียนรู้ที่จะรับนะคะ บางคนอาจจะได้เจอแบบ ของขวัญชิ้นนี้อาจจะเป็นของขวัญที่เกี่ยวข้องกับ การรักษาก็ได้นะคุณ อย่างเช่นเนี่ยการรอคอยแล้วก็มันมีสิบดาบในเรื่องของแบบสุขภาพ คุณอาจจะเจอแพทย์ที่ดีรักษาที่ถูกจุดถูกถูกแบบ ถูกคนน่ะ ก็ได้ เนาะแต่ของขวัญนี้บอกไว้เลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันได้มาจากสิ่งที่คุณทุ่มเท แล้วจักรวาลเขาเห็นถึงนะคะ คุณค่าที่คุณทุ่มเทลงไป นะคะ หนึ่งเหรียญมาเลย ของขวัญชิ้นใหญ่นะเนี่ย อืม ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณจะให้หรือคุณจะตัดสินใจให้อะไรใคร คุณไม่ต้องไปคิดเสียดายว่าเฮ้ยคุณจะได้กลับมาหรือเปล่า ต้องเรียนรู้ที่จะให้ นะคะ แบบบริสุทธิ์ใจ เพราะว่า อะไรที่เราทำจักรวาลเขาบันทึกไว้เสมอนะคะ ว่าเราทำอะไรไป อืม ทีนี้เรามาดูนะว่าคำว่ามิตรภาพมันคืออะไรนะคะ เอ๊ะของขวัญของคุณมันจะเกิดขึ้นช่วงไหนเอ่ย ขอดูหน่อยสิ มี timing ไหม แป๊บหนึ่ง อขอเปิดไพ่นี้ก่อน อ่า มาดู timing แล้วกันว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้มันคืออะไร แต่ทั้งสองข้อนี้มันมีคำว่าชื่อเสียงเข้ามาด้วย ถ้าคุณรอคอยชื่อเสียงนะคะ ของขวัญนี้ ของมีค่าหรือว่าชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ที่เราสามารถจับต้องได้ เพราะเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็สิ่งแรกของคุณนะ ที่บอกว่าการจับมืออาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนธุรกิจต่างๆนานานั่นแหละ หุ้นส่วนความรักอย่างเงี้ย มาดูว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงไหนนะ อันแรกก่อนนะคะ เอ่อ release any attract attachment to timing ไม่บอกค่ะ เห็นไหม เขาก็ยังไม่บอกเวลาที่เจาะจงกับคุณ ดังนั้น ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะคะ อย่ากังวลเรื่องนี้ เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ ในเรื่องของ การจับมือหรือการ เจอคู่ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับแบบ คู่อะข้อตกลงบางอย่าง โอเค ทีนี้เรามาดูของขวัญที่คุณจะได้นะ มันมาจากอะไร มาการมาจากการตัดสินใจ การเริ่มต้น การทุ่มเท แล้วก็ผลลัพธ์ที่คุณรอคอย นะคะ มาจากการเสียสละบางอย่างด้วย Soon than you expect เกิดขึ้นเร็วมาก เร็วกว่าที่คุณจะคาดคิดด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็ไม่ระบุเหมือนกัน แต่ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นเร็วนะคะ เร็วกว่าที่คุณจะแบบ คาดคิดเนาะ อืม ทีนี้เรามาดูว่า หัวข้อที่สามเนี่ยที่รวมกันแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปทีหลังนะคะ สิ่งที่เป็นเกี่ยวข้องกับมิตรภาพนะคะ การเบรก การพบปะผู้คน หรือเพื่อนใหม่ ความคิดใหม่ มันคืออะไรขอห้าใบ การมองโลกในแง่ดีทางเลือกที่ดีกำลังเข้ามา สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น หรือแม้แต่การขยับขยายสิ่งที่มีอยู่นะคะ แม้แต่ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นรวมไปถึงการที่หลายคนจะได้พบเจอมิตรภาพที่ดีจริงๆด้วย จงเปิดใจนะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ถึงเวลาแล้วเนี่ย เห็นไหม คุณจะ คุณอาจจะเจอกับแบบมิตรภาพที่ดีแบบไม่มีเงื่อนไขเข้ามา ได้เจอคน ได้เจอคนที่แบบว่า สามารถที่จะไว้ใจได้หรือเพื่อนใหม่นะคะ อายุน้อยกว่านะ ทางไกลก็ได้หรือไม่ไกลก็ได้ แต่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าจริงใจกับเราอย่างเงี้ยได้ ซึ่งบางครั้งนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เจอผู้เขาเหล่านี้ ได้เจอคนคนนี้ในช่วงเวลาที่คุณแบบเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดเห็นไหมเบรก หรือว่าเป็น vacation หรือว่าช่วงเวลาที่คุณไปพักผ่อนอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าเฮ้ยพักเที่ยงเราเบรกแล้วไปแบบไปเจอกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งโดยที่ เราไม่ได้ตั้งใจมาเจอกันแล้วเราก็ได้เจอกันมีการคุยกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย นะ ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้น นะคะ จะได้เพื่อนใหม่ แล้วคุณจะเก็ตอะไรบางอย่างจากพวกเขาเหล่านี้ หรือแม้จากคน เหล่านี้ก็ได้นะคะ ช่วงเนี้ย พยายามเปิดใจนะคะ มองมุมมองที่มันแบบเปิดกว้างนะคะ ในเรื่องของ เอ่อมิตรภาพ เช่นกัน เพราะอาจจะไม่มีอะไรบังเอิญเกิดขึ้นกับคุณ ทุกอย่างถูกจัดสรรนะคะ โอเค เพื่อนใหม่จะมาตอนไหนเอ่ย ขอหนึ่งใบ <laughs> เนเกีย ไกลไปไหม ปีหน้านะคะ ขอเสริมหน่อย มีพลังของความศรัทธานะคะ ปีหน้าหรือหลังวันเกิดแล้วกัน หลังวันเกิดคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าสรุปแล้วนะคะ ในคลิปนี้ รวมกันทั้งสามใบคืออะไรนะคะ หัวข้อทั้งสามใบรวมกันคืออะไร ห้าใบเนาะ คือความสุขค่ะ ความสุขความสมหวัง สิ่งที่คุณแบบ สิ่งที่คุณขาดหาย เออ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ สิ่งที่คุณแบบ จะได้รับโอกาสแบบไม่ ไม่ทันตั้งตัว ไม่ไม่ คุณได้รับโอกาส โดยที่สิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ร้องขอ แต่ไม่รู้ว่าคุณ จะเปิดรับหรือเปล่านะ เพราะว่าหนึ่ง คุณอาจจะไม่กล้า เพราะว่าคุณกลัวพลาด สอง คุณยังไม่พร้อม สาม คุณไม่ต้องการ อันนี้แล้วแต่คุณเลย แต่ที่แน่ๆมันเป็นความสุขนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ นะ อันนี้ dark side อันนี้คือ dark side ของคุณ คือ การตัดการเชื่อมต่อ แล้วการอยู่กับ dark side ของตัวเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นปัญหากับคุณเช่นกัน เออ คุณบางคนกำลัง healing กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ toxic หรือว่าสุขภาพอยู่ ก็มี สามถ้วยมิตรภาพใหม่มาจริงๆ จะได้เจอมิตรภาพใหม่รวมไปถึงจะได้แบบ ได้ของขวัญได้ความสำเร็จ เป็นสิ่งที่คุณ manifest นะคะ แต่ขออย่างนึงไพ่สองใบนี้มันมารวมกันมันเป็นอีโก้นะคะ สองใบนี้มาประกบกัน มันเป็นอีโก้ที่มีโอกาสมาแต่คุณอาจจะไม่ต้องการนะคะ ดังนั้นก็คือไปคิดใหม่นะคะ เรียนรู้ที่จะให้แล้วเรียนรู้ที่จะรับ เพราะความสุขนะคะ มากองอยู่ตรงหน้าคุณแล้วอะ ดังนั้นลดอีโก้นะคะ ทุกอย่าง บางครั้งนะคะ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือบ้าง เราต้องแบบว่ามีโซเชียลบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง อย่าอย่าปิดกั้นตัวเองมากเกินไป นะคะ ความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ ความสุขมาแบบเต็มที่เพื่อคุณแล้วเหลือเฟือมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นจงเปิดใจ นะคะ จงเปิดใจ อ่ะ มาต่อว่า ทำไมคุณถึงเจอคลิปนี้ Higher Self อยากบอกอะไรคุณ กับสิ่งที่กำลังเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของขวัญมิตรภาพ แล้วก็ หุ้นส่วนความรัก เขา support คุณ นะคะ จงมีศรัทธาเข้าไว้ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเหนื่อยอดทนนะคะ แต่คุณมีเป้าหมายของคุณ จงมั่นใจแล้วก็ศรัทธาต่อไป เพราะสิ่งนั้นจะไม่สูญเปล่า คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆ มันเป็นของขวัญจริงๆนะคะ เป็นของขวัญ แล้วให้คุณนะคะ ก้าวข้ามผ่าน อดีต แล้วก็จงมองถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เงยคอขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา ความผิดพลาดนะคะ ไม่ใช่ ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวที่มาบ่งบอกว่า เรา เราแบบ เรา เราจบอยู่ตรงเนี้ย คุณสามารถผิดพลาดได้หลายๆครั้ง นะคะ แต่ดังนั้นเอาความผิดพลาดมาเป็นกำไรของชีวิตนะคะ มองถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อืม อดีตนะคะ คุณอาจจะลืมอดีตไม่ได้ แต่อดีตก็ไม่ใช่ตัวการันตีว่าอนาคตเราจะต้องเจออย่างนั้นอีกนะ เออ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหม โชคชะตาอยู่ในกำมือของคุณนะคะ คุณเป็นผู้ สร้างมันเอง คุณเป็นคนครีเอทีฟมันเอง แล้วคุณก็ได้ความช่วยเหลือจากจักรวาลด้วย ทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นอกจากจักรวาลจะจัดสรรให้คุณแล้วนะคะ มันยังขึ้นอยู่กับ dark side ของคุณ ที่คุณจะดิวกับมันยังไงด้วย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเรียนรู้ การให้อภัย นะคะ แล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะ ของคุณ ความไม่ give up ของคุณด้วย หนึ่งใบสุดท้าย เห็นไหม เจ็ดเจ็ดขึ้นมา เลขของดาวเสาร์ขึ้นมา เอาเป็นว่าบางครั้งนะคะ ภาพให้ใบนี้มาประกบกับตัวเจ้าเนี้ย เขาบอกว่าให้ relief คือ ปล่อยวาง บางครั้งต้องปล่อยวางว่าง ปล่อย ปล่อยวางบ้างนะคะ เออ กับอดีต คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยบาง ปล่อยวาง ซึ่งคุณพยายามอยู่นะคะ เหมือนคุณจะพยายามอย่างมาก พยายามที่จะปล่อยวางด้วย แต่พยายามที่จะแบบแก้ไขด้วย หมอโบรู้สึกอย่างนี้นะ แต่บางครั้งนะคะ คุณจะควรที่จะอยู่กับปัจจุบัน นี่คือ keyword ที่เขาบอกคุณ ก็ ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้แบบ หัวข้อนี้ Amazing มากๆ ทีนี้เรามาดูใบสุดท้ายนะคะ กับอันนี้ ว่าเขากำลังบอกอะไรคุณ เพราะว่าชอบอันนี้มากเลย มันมีประโยชน์นะ สำหรับจิตวิญญาณนะคะ ขอหนึ่งใบนะ จักระที่ห้านะคะ อ่ะสำหรับคนที่ได้จักระที่ห้านะคะ เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ มันเกี่ยวข้องกับคำว่าความเข้าใจ ศูนย์กลาง การแสดงออกนะคะ อืม แล้วก็ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เป๊ะเลยว่า อีโก้ หรือว่าความแบบ ความหยิ่ง ความเอาแต่ใจ ความไม่สม่ำเสมอ ถ้าคุณมีอย่างนี้แสดงว่าจักระนี้ถูกบล็อกอยู่ อย่างเช่น เอ่อ เป็นคนที่ขี้กลัว คิดเยอะ เอาแต่ใจตัวเอง หยิ่งยโส ไม่ ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือแม้แต่ทำอะไรไม่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ถ้าคุณมีตรงนี้ณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ เขาบอกคุณจักระนี้ถูกบล็อกอยู่ก็ได้ มันเกี่ยวข้องกับมุมมองด้วย เสียงศักดิ์สิทธิ์ เสียงวิญญาณ เสียงแห่งจิตวิญญาณนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เสียงของคุณจะถูก จะถูกได้ยิน ไม่ใช่อัน ไม่ใช่แบบมันเงียบอยู่อย่างนั้น ดังนั้นนะคะ อาจจะถูก ครอบงำนะคะ ความเชื่อบางอย่าง หรือหลักคำสอนบางอย่าง แต่เป็นเสียงที่ดังแล้วก็ชัดเจน ซึ่งสามารถ ขับขานเพลงแห่งจิตวิญญาณได้ ดังนั้นการแสดงออกถึงไฟภายในตัวของคุณนะคะ อย่างสร้างสรรค์ก็คือการเปล่งเสียงนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบ สวดมนต์ออกเสียงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีมากๆนะคะ ทำให้ คุณ ทำงานร่วมกับจิตวิญญาณ พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นกับการสื่อสาร แล้วเป็นคนที่กล้า กล้าตัดสินใจ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วก็ เสียงต่างๆสามารถช่วยให้คุณเนี่ยดึง เอาตัวตนดั้งเดิมที่ถูกปิดออกมาเนี่ย เอามาใช้งานได้นะคะ จักระนี้มันเป็นจักระที่ดี ถ้าเราอะเรียนรู้ที่จะใช้มัน มันเป็นการแสดงออก นะคะ แล้วมันเป็นแบบศูนย์กลางของความเข้าใจ แล้วมันเป็นศิลปะด้วย ศิลปะในเรื่องของการพูดด้วย เพราะคุณจะเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารนะคะ พอสมควร โอเคค่ะ หมอโบขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ support นะคะ ทุกทุกคนเลยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ love love ค่ะ